เคยมาที่นี่ก่อนช่วงประมาณสมัยเด็กสักสักประมาณ หกเจ็ด ขวบเพราะคุณแม่เคยพามา ต้องเริ่มจากว่าตอนนั้นคุณแม่สังเกตว่าฟันเนี่ยค่อนข้างเหยินออกมามากกว่าปกติก็เลยโอเคต้องลองละต้องลองมาตรวจดูคุณหมอก็ให้คำแนะนำว่าสภาพฟันของเราเนี่ยอาการหนัก <laughs> ต้องใช้คำว่าเป็นเคสที่หนักเพราะว่ามีปัญหาเยอะทั้งฟันล่างฟันบนคุณหมอก็คอยให้คำแนะนำอย่างดีนะครับระหว่างจัดฟันก็เลยตัดสินใจว่าโอเคงั้นจัดแบบเหล็กละกันที่รู้สึกได้เลยก็คือตัวของฟันนะครับตอนแรกค่อนข้างห่างกันเพราะว่าพอผมถอนฟันไปแต่ว่าภายในหนึ่งปีเนี่ยก็รู้สึกว่าเห็นผลเร็วเพราะว่าตอนนี้ก็กลับมาชิดกันจนเหมือนว่าไม่เคยถอนแล้วซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างเร็วครับ ลวดแล้วก็คือช่วงแรกๆใส่ลวดเนี่ยฟันมันก็จะค่อนข้างขยับเร็วนิดนึงลวดก็จะแทงปากบ้างค่อนข้างบ่อยผมก็โทรไปหาพี่เขาว่าผมสามารถทำอย่างไรได้บ้างพี่เขาก็บอกว่าโอ้โอเคก็มาที่คลินิกเลยผมก็อ่าโอเคครับได้ผมก็ทำอย่างนั้นมาตลอดจนถึงวันนี้ถ้ามีลวดผมก็ยังทำอย่างนั้นอยู่เหล็กของที่เนี่ยค่อนข้างหลุดยากจากที่ผมแบบลองถามเพื่อนๆคนอื่นที่ลองจัดฟันดูก็รู้สึกว่าอืมกาวของหมอเนี่ยน่าจะค่อนข้างดีพอสมควรว่าแน่นพอตัวเลย ถ้ากำลังหาคลินิกจัดฟันหรือว่าหาบริการที่ดีนะครับแล้วก็มีมาตรฐานและก็ราคาย่อมเยาเนี่ยผมว่า InnoDENT ตอบโจทย์ครับสามารถปรึกษากับ call center ของ InnoDENT หรือว่าจะมาที่คลินิกก็ได้ครับพี่ๆเขาก็บริการดีครับใจดีมากๆคุณหมอก็จะบอกหมดเลยว่าตั้งแต่ step แรกจนถึง step สุดท้ายซึ่งก็ทำให้เราเข้าใจภาพรวมของการจัดฟันได้ดีขึ้นครับ